ไปนี่แล้วหมดแล้วหมดแล้วโอ้ยหมดแล้ว
พยายามเลี้ยงคันมาติเรา
หมดแรงได้เดี๋ยวนี้
โอ้ย5 โลได้โอ้ย
น่าจะได้5 โล
ได้ไหม
ไม่ถึงไม่ถึง ใครว่าถอนคำสาปไอ้เด็บนี่
ตาหลังตาเดียวเนี่ย
เลี้ยงคันมาติเรา
เดี๋ยวไปไปไม่ไป
ปล่อยมันปล่อยมัน
ไม่ไป
เด็บขยับไปเลยเลย มาหน้านี่นี่
มันไม่ไป
โอเล่เลื่อนเทเลื่อนเทมา
แล้ว หมดแล้วหมดแล้ว อย่าซับ
เฮ้ย
ดึงดึง
เนื้อช้ำเนื้อช้ำ เฮ้ยเนื้อช้ำเนื้อช้ำ ไอ้นั่นนั่นแก้มแก้ม
ขอตะขอ
มันโดยนั่น ตัวเนื้อช้ำขวา
ร้อยสนับเราไปเกี่ยวอื่น
ใส่แตกหมดเอ้ย ใส่แตกแล้ว
เฮ้ย4 โลติด
งานยิ้มแล้วเลยวันนี้ ไปกลับบ้านไป
4 โลวา4 โลวาแน่นอน
ยอยที่ลูกวาเลย
เนี่ยยี่เล็กว่าเลยนี่
ยอยเซกึ่งได้
เย็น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 
เซกึ่งได้
แน่นอน
แน่นอนแน่นอนโอ้ร้อยเว้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ตับตับตับ
คอยตึงไปนั่นแหละ ปลดกิ๊บปลดกิ๊บเลย
พาเชือกไหมพาเชือกไหมพาเชือกไหมเดี๋ยว
ทำว่าเอิร์ธหน้าบอกไว้ เดี๋ยวมันทำใกล้แตกพี่
โอ้5 โลกว่า5 โลกว่า รับประกัน
แล้วก็ไม่ติดเลิกเดี๋ยวจับ
กี่คนวะมันปวดก้นเราจับไป
สอง แล้วทำไปไหนเสีย
เย็บไปเอาเชือก